สวัสดีสัปดาห์ที่ 16 นะคะ คลิปนี้เป็นคำศัพท์ประจำสัปดาห์ที่ 16 ถ้าเป็นอยู่ในห้องเรียนก็จะเป็น verb เลขที่จากคำลำดับที่ 193 ถึง 204 นะคะ ถ้าไปดูในคำศัพท์ที่เป็นคำกริยาที่เขามีเรียนในห้องเรียนนะคะ ทีเนี้ย สัปดาห์นี้ก็จะเป็นคำศัพท์ในห้องเรียนที่เป็นชั้นใหม่ อาจจะมีรูปแบบที่แตกต่างไป แต่ครูดูแล้วก็จะเป็น เรียนรู้เกี่ยวกับ คำสั่ง คำศัพท์ที่เป็นคำสั่งในการ ทำการบ้านในห้องเรียนว่าจะทำยังไงแล้วก็จะมีการอธิบายคำศัพท์ไปด้วย เดี๋ยวครูก็จะ พาอ่านประโยค ต่างๆนะคะที่จะต้องมีในสัปดาห์ที่ 16 อันนี้ก็ จะอาจจะยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นคำสั่ง หมายถึงว่าเวลาที่เราทำการบ้าน เวลาที่เขาสั่งให้ เราทำการบ้าน นอกจากว่าเราจะเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆแล้ว เราจะต้องเรียนรู้ว่าเขาให้ เราทำอะไร ทำอย่างไรในการบ้านในเรื่องนั้นๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เช่น คำนี้อ่านว่า sett ring rundt sett ring rundt ก็คือ วงกลมนะคะ วงกลม sett ก็คือ ทำขึ้น ทำวงกลม ring ก็คืออันที่เป็นกลมๆเนาะหรือว่าที่เป็นวงกลม รุ้นก็คือ ทำวงกลมนั่นแหละ <laughs> ล้อมรอบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ จำไว้ว่าถ้ามีคำสั่งบอกว่า sett ring rundt แปลว่าเขาให้ทำวงกลม เช่นอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ก็ให้ วงกลมตัวเลขที่เป็นเลขคี่อย่างนี้นะคะ เลขคี่ก็คือ 1 3 5 นะคะ ส่วนเลขคู่ก็คือ 2 กับ 4 อันนี้เป็นตัวอย่างในการ เรียนรู้คำศัพท์คำสั่งในการทำการบ้านนะคะว่า sett ring rundt แปลว่า เขาให้เรา วงกลมค่ะ คำสั่งต่อไปก็คือ sett strek under sett strek under ก็คือ strek ก็คือเส้นนะคะเส้น under ก็คือข้างล่าง sett strek under ก็คือเขาบอกให้เราเขียนเส้นใต้อันนี้นะคะก็แปลกๆเนาะหรือว่าขีดเส้นใต้ จำคำนี้นะคะว่า sett strek under strek under strek ก็คือเป็นเส้นประมาณนี้นะคะ under ก็คืออยู่ข้างล่างอันนี้จำให้ได้นะคะ sett strek under คำสั่งต่อไป sett strek over sett strek over ก็คือขีดเส้นบนนะคะขีดลงเลย เขาบอกว่า sett strek over ก็คือขีดเส้นเนี่ย ข้างบนคำนั้นๆหรือว่าสิ่งนั้นๆที่เขาให้เราทำนะคะ อย่างเช่นขีดเส้นบนคำศัพท์ที่เป็นคำนามที่แปลว่ารถ ขีดเส้น sett strek over ตรงคำศัพท์ที่เป็น คำ สรรพนาม pronomen อย่างเงี้ยนะคะก็คือขีดเส้นบน sett strek over Sett kryss på sett kryss på sett kryss på แปลว่า กากบาทนะคะกากบาทอย่างเช่นเขาบอกว่าให้ กากบาท ตรง ตัวสระ R อย่างเงี้ยตัว R เราก็กากบาทลงหรือว่า ตัวเลขหนึ่งกาบนเลขหนึ่งอันนี้คือกากบาทนะคะ sett kryss på Skriv på streken Skriv på streken ก็คือเติมคำในช่องว่างหรือว่าเขียนคำลงบน ที่ เส้นตรงนี้นะคะที่ขีดเส้นไว้ตรงนี้เช่นย้ายเขาก็ขีดเส้นวางไว้ว่างไว้นะคะให้เราเติมคำลงไปให้เต็มประโยคเนาะ jeg ei jente ก็ jeg er ei jente อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเติมคำในช่องว่าง Skriv på streken Trekk strek til riktig bilde. Trekk strek til riktig bilde. เขาก็บอกว่าอันเนี้ยโยงเส้นให้ตรงกับภาพนะ Trekk strek ก็คือโยงนะคะ til riktig riktig แปลว่าถูกต้อง bilde แปลว่ารูปภาพนะ รูปภาพที่ถูกต้องก็คือโยงเส้น อันนี้ครูก็เขียนภาพให้ดู หวังว่าจะดูออกนะคะ อย่างเช่นคำว่า bil bil แปลว่ารถยนต์ แล้วก็ขีดเส้นนะ trekk strek หรือว่าโยงเส้นนะคะ ไปรูปรถอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือ trekk strek til riktig bilde. Finn substantiv i teksten. Finn substantiv i teksten. ก็หาให้ค้นหาคำนาม substantiv คือคำนามในข้อความหรือบทความที่ให้มานะคะ teksten ก็คือข้อความหรือบทความ อันนี้คือคำสั่งอีกแบบหนึ่งนะคะ Finn verb i teksten. Finn verb i teksten. หาคำกริยาในข้อความ Verb คือคำกริยา เมื่อกี้ substantiv substantiv ก็คือคำนาม ลืมบอกไปนะคะ substantiv ก็คือคำนาม เช่น ชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ แล้วก็ชื่อคนอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็น verb คือคำกริยา เช่นคำที่บ่งบอกว่าเรากำลังแสดงพฤติกรรมอะไร เช่น กิน นอน เรียน เขียนหนังสือ ฟังเพลง พวกนี้ก็จะเป็น verb ค่ะ แล้วก็มีคำศัพท์นะคะ en tabell en tabell อันนี้มีตัวสะกด 2 ตัวก็คือตัว L 2 ตัว double L ก็คือให้ออกเสียงสั้นก็เป็น tabell นะคะ T A tabell bell tabell นะคะ en tabell ก็คือตาราง ตารางเช่นขีดตารางแบบนี้นะคะ อันนี้อธิบายเนาะเผื่อให้ภาพมันชัดขึ้น เช่นเขียนคำศัพท์เป็นคำศัพท์ที่ฝั่งหนึ่งเป็น norsk ฝั่งหนึ่งเป็นไทย อย่างเช่นคำว่า bla ภาษา norsk เขียนว่า bla ภาษาไทยแปลว่าเปิดหนังสือ อันนี้ก็คือเราเขียนเป็นช่องเป็นตารางเขาเรียกว่า en tabell Entall entall คือหนึ่งจำนวน คือมีจำนวนเดียวนะคะ entall เป็นคำหนึ่งคำแต่ เป็นคำที่เขียนติดกันนะคะ แปลว่าจำนวนหนึ่งนะคะหนึ่งจำนวนเขาเรียกว่า entall แล้วก็มีอีกคำที่จะใช้ควบคู่กันเสมอ ในการที่เราเรียนเป็นคำศัพท์เป็น จำนวนเนาะ หนึ่งจำนวน entall flertall flertall ก็คือมีหลายจำนวนแปลว่ามีตั้งแต่2เพิ่มไป เรื่อยๆนะคะ2จำนวนขึ้นไปเราเรียกว่า flertall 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 ก็คือ flertall นะคะ fler fler flertall ก็คือหลายจำนวนจำนวนพหูพจน์ แต่ในที่นี้เขาอาจจะ นำไปใช้เกี่ยวกับ วิชาคณิตศาสตร์ที่อันนี้หนึ่งจำนวน หรือว่าการนับจำนวนบางสิ่งบางอย่างในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หรือบางทีก็ใช้ในการ ผันคำกริยา ผันคำ substantive คือคำนามนะคะ มีหนึ่งจำนวนเรียกแบบนี้ มีหลายจำนวนเรียกแบบนี้ อันนี้ก็ให้จำไว้ว่า entall n ก็คือ1 fler ก็คือหลาย มากจำนวนนะคะ แล้วยังมีอีกสองคำที่จำเป็นจะต้องใช้ในการเรียนภาษานอร์สในสัปดาห์นี้ก็คือคำว่า bestemt form bestemt form กับ ubestemt form นะคะ ดูคำนี้ก่อน อันนี้มันจะใช้ควบคู่กันนะคะ bestemt form ก็คือเป็นลักษณะคำนามนะคะคำนามอันนี้จะใช้เกี่ยวกับคำนามนะ แบบเจาะจง bestemt ก็คือเจาะจงลงไปนะคะ form ก็คือรูปแบบ อันนี้รูปแบบที่เจาะจงลงไป อันนี้เรียกว่าเจาะจงนะคะ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ u u แปลว่าไม่นะคะ ubestemt ก็คือไม่เจาะจง form ก็คือรูปแบบที่ไม่เจาะจง สองคำนี้คล้ายกันมาก เพียงแต่ว่าคำด้านนี้เติมตัว u ลงไปก็เป็นคำปฏิเสธไปแล้วก็คือแปลว่าไม่นะคะ เห็นไหมภาษานอร์ส บางทีมันก็ง่ายๆ บางทีมันก็ยากๆนะคะ ถ้าเกี่ยวกับการผันคำนามนะคะ มันก็มีแค่ bestemt แบบเจาะจง ubestemt ไม่เจาะจง ไม่เจาะจงก็คือคำนามลักษณะทั่วไป อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ bil bilen ละกัน อันนี้แปลว่ารถยนต์เนาะ คำว่า bilen เจาะจงลงไปว่ารถยนต์คันนี้แหละของฉันนะ แปลว่า bilen อยู่ในรูปแบบ bestemt form นะคะ เพราะว่ามี l n <laughs> มี n นะคะ n มาเติมข้างหลังคำว่า bil ก็เป็น bilen อันนี้ bestemt อย่าเพิ่งงงนะคะ ทีนี้มาดูในรูปแบบทั่วไป ถ้าจะพูดถึงรถยนต์ก็คือมาจากคำว่า en bil en bil คือ รถยนต์หนึ่งคันนะ en bil พออันนี้ให้สังเกตสำหรับคนที่เพิ่งเรียนนะคะ ถ้าอ้าวแล้วมันจะ bestemt ยังไง en bil อันนี้ท่องให้ขึ้นใจ en bil รถยนต์หนึ่งคัน พอเป็น bestemt form ว่ารถยนต์คันนี้แหละ ก็ย้ายคำว่า en ไปอยู่ข้างหลัง นะถ้าเป็น et hus ก็ย้าย et เข้าไปข้างหลัง hus ก็เป็น huset อย่างเงี้ย อันนี้จับง่ายๆ อันนี้แหละเวลาที่หลายๆคนทำไมจะต้อง ท่องคำนำหน้าคำนามก็คือมี en มี i มี et ด้วย เวลาที่ เราจะนำมาใช้ในช่วงที่เราผันคำเป็น bestemt form เราจะได้รู้ว่าอ๋อทั่วไปเนี่ยมัน en หรือ et หรือ i เวลามาผันคำในช่องของ bestemt form เราก็จะได้ผันได้ ตรงและก็ถูกต้องนะคะ จะได้ไม่ต้องท่องหลายทีเนาะ โอเคนะคะ ทีนี้มาดูประโยคตัวอย่างนะคะ ก็มีอยู่ด้วยกัน 12 ประโยคจาก 12 คำศัพท์นะคะ บางตัวอาจจะไม่ตรง ชื่อซะทีเดียวนะคะ ครูอาจจะปรับเปลี่ยนประธานของประโยคนะคะ เพราะว่าในตัวอย่างในหนังสือในห้องเรียนอาจจะใช้ชื่อที่เป็นเพื่อนเราในห้องแต่ ถ้าครูนำมาอัดคลิปแล้วก็ในที่สาธารณะอันนี้ ก็เป็นการไม่ถูกต้องนะคะ ก็ครูก็เลยใช้ชื่ออื่นทั่วไปมาเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ มี 12 คำ มี 12 ประโยคค่ะ มีคำอ่านให้แผ่นต่อไปนะคะ ประโยคแรก Berit blar i den nye boka. Berit blar i den nye boka. เบริตนี่ก็คือชื่อคนนะคะ ชื่อผู้หญิงชื่อเบริต blar ถ้าใครที่ติดตามครูไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็จะมีคำศัพท์เหล่านี้ ให้ไปแล้วเหมือนกันนะคะ สัปดาห์นี้คลิปนี้ครูก็เลยไม่ ไม่ทบทวนนะคะคำศัพท์ คำที่ เราควรจะเรียน เพราะว่าไปกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้ หรือว่าดูจากคลิปนี้จากประโยคไปเลยนะคะ Blar ก็คือกำลังเปิดหนังสือ เล่มใหม่ นะคะกำลังเปิด อันนี้คำศัพท์ที่เราจะเรียนรู้สัปดาห์นี้ก็คือ å bla หรือว่า blar นี่แหละ blar แปลว่าการเปิดหนังสือนะคะ แต่ตรงนี้เขาอยู่ในรูปแบบของ present ก็คือกำลังเกิดขึ้นปัจจุบันก็จะเติม r ลงไป ก็จะเป็น blar แปลว่ากำลังเปิดหนังสือเล่มใหม่อยู่ อันนี้ครูเขียนไม่ ตกหล่นคำว่ากำลังเปิดหนังสือนะคะ เติมลงในประโยคเองได้นะคะว่าเบริตกำลังเปิดหนังสือเล่มใหม่อยู่ อันนี้คือคำอ่านนะคะของประโยคเนาะ ครูอธิบายนิดนึงคำศัพท์คำกริยาเนี่ยโอบลาที่ครูพูดถึงก็คือ แปลว่าเปิดหนังสือ มันอยู่ในรูปแบบ infinitive ก็คือมีคำว่า o ต่อนะนำหน้านะคะ แต่เมื่อกี้คำศัพท์ blar แปลว่ากำลังเปิดหนังสือคืออยู่ในคำกริยาอยู่ในช่อง present ก็คือเติม r ลงไปแปลว่ากำลังเกิดขึ้นกำลังทำอยู่ ประโยคที่สอง Hun oversetter fra norsk til arabisk. Hun oversetter fra norsk til arabisk. ก็ เขา <laughs> เธอนะคะ hun เนี่ย ก็เป็นคำสรรพนามที่ใช้เรียกแทนผู้หญิงนะคะ เธอ กำลังแปล oversetter แปลว่ากำลังแปลภาษาหรือว่าแปลภาษานะคะคำว่า oversetter แปล จากภาษานอร์เวย์ภาษา norsk เป็นภาษาอาหรับิกนะคะ Arabisk แปลว่าภาษาอาหรับิก ก็ภาษาอาหรับิกก็ สังเกตได้นะคะเพื่อนๆที่มาจากแถว ตะวันออกกลางนะคะ อิรัก อิหร่าน อัฟกานิสถาน ซีเรีย ยกตัวอย่างนะคะ เพื่อนๆเหล่านี้ก็จะพูดภาษาอาหรับิกกันค่ะ ประโยคที่ 3 Hun søker på internett. Hun søker på internett. เธอกำลังค้นหาคำว่า søker ก็คือกำลังค้นหา กำลัง search <laughs> กำลังค้นหาอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ตก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นแหละ Hun søker på internett. ข้อ 4 Hun velger et rødt eple. Hun velger et rødt eple. Eple นะคะ เธอกำลังเลือกคำนี้นะคะ ก็คือคำกริยาคำนี้ velger ก็คือกำลังเลือก เลือก et rødt eple แอปเปิลสีแดง ปกตินะคะ ขอขยายคำตรงนี้ก่อน ปกติก็คือเราเรียกแอปเปิลว่า et eple แอปเปิลหนึ่งลูก พอเราจะใช้คำขยายนะคะ adjective คำขยายคำว่า apple eple ขยายด้วยอะไร ขยายด้วยสีแดง ไม่ใช่แอปเปิลเฉยๆนะ ไม่ใช่ eple เฉยๆ เป็น eple ที่มีสีแดง เพราะฉะนั้นปกติ rød เราก็เขียนไม่มีตัว t ไม่มีตัว t นะคะ แต่ในกรณีนี้ eple เป็น interchange ก็คือขึ้นต้นด้วยคำว่า et et eple ทีนี้จะเอาสีแดงมาขยาย eple เราก็เลยต้องเติมตัว t ลงไป ก็เลยกลายเป็น et rødt eple อันนี้อธิบายให้ฟังแล้วก็เป็นส่วนของ grammatikk วันนี้ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ถ้าได้เรียนการใช้ adjective หรือคำที่ใช้ขยายคำนามก็จะรู้ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นะ ถึงได้เติมตัว t ลงไปข้างหลังตัว rød ก็จะกลายเป็น rødt เป็นสีแดงนะคะ หรือใครยังงงอยู่ก็จำไว้ว่าถ้าจะพูดว่าแอปเปิลสีแดง เราเรียกว่า et rødt eple แค่นี้ก็พอค่ะ ข้อ 5 Hun godtar forslaget. Hun godtar forslaget. Godtar นะคะ คำศัพท์ข้อที่ 5 ก็คือฝึกใช้คำศัพท์คำว่า godta หรือว่า godtar แปลว่าการยอมรับ การยอมรับข้อเสนอนะคะ เธอ ยอมรับข้อเสนอที่ได้มา Hun godtar forslaget. ข้อ 6 Hun avslår forslaget. Hun avslår forslaget. แปลว่าเธอเนี่ย avslå แปลว่าปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธข้อเสนอที่ได้มา 2 ประโยคนี้เป็นประโยคที่ ค่อนข้างใช้ บ่อยครั้งถ้าเราโตขึ้น ถ้าเราไปติดต่อสถานที่ราชการการฝึกงานหรือว่าการยื่นเอกสารขอ ดำเนินการบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง เมื่อกี้ godtar แปลว่ายอมรับ ซึ่งจะตรงกันข้ามกับคำว่า avslå avslå ก็คือการ ปฏิเสธนะคะ อันนี้จำไว้เนาะ av แปลว่าไม่ แปลว่าปฏิเสธนะคะ Hun avslår forslaget. ข้อ 7 Frisøren klipper håret. Frisøren klipper håret. Frisøren ก็คือช่างตัดผม Klipper ก็คือกำลังตัดผม กำลังตัดนะ ตัดอะไร håret ก็คือกำลังตัดผม ผมนะคะ Frisøren klipper håret. ข้อ 8 Hiva pusser tennene. Hiva pusser tennene. Hiva นี่คือคนนะคะ คือชื่อคนชื่อผู้ชายนะ Hiva เนี่ยกำลัง แปรงฟันนะคะ อันนี้ แปรงฟัน tennene นะคะ เวลาเราจะบอกว่าเราแปรงฟันอยู่ต้องใช้คำว่า pusser tennene ฟันทุกๆซี่นะคะ อันนี้อธิบายแล้วอธิบายอีกนะคะ แต่อธิบายเพิ่มอีกครั้งก็ไม่เป็นไรนะคะ มีมากดีกว่าขาดเนาะ ดีกว่าไม่เข้าใจ คำว่าฟันนะคะ คำว่าฟัน ฟันของเรานี่แหละ เวลาผันคำนะคะ ไอทัน แปลว่าฟันหนึ่งซี่ ไอทัน สะกดด้วยตัว R สระ R นะคะ ฟันหลายซี่ เทนเน เทนเน ฟันทุกซี่ เทนเนเน อันนี้ก็เผื่อไว้จำนะคะ ข้อ 9 Halvard føner håret. Halvard føner håret. Halvard เนี่ยก็คือเป็นชื่อของผู้ชายนะคะ คนนอสเนาะ ชื่อ Halvard Halvard เนี่ยก็คือ føner แปลว่า føner håret กำลัง dry ผม กำลังเป่าผมให้แห้งนะคะ føner แปลว่า dry ผม เป่าผมให้แห้งนะคะ Halvard føner håret. อธิบายเพิ่มเติมนะคะ เมื่อกี้ไดผมนะคะ อันนี้มาจากภาษาอังกฤษที่เขาเขียนแบบนี้นะคะ dry เนาะ ภาษาอังกฤษออกเสียงแบบนี้นะคะ อ่านว่า dry dry คือไดผม dry ผมในภาษาไทยนะคะ ก็ทับศัพท์มา อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ข้อ 10 Linn børster håret. Linn børster håret. ลินเนี่ยเป็นชื่อผู้หญิงนะคะ ลินเนี่ยเธอกำลังแปรงผมนะคะ børste แปลว่าการที่แปรงผมด้วยหวีที่เป็นแปรงนะคะ ไม่ใช่หวีธรรมดา เป็นแปรงที่อาจจะเป็นขนสัตว์ หรือว่าเป็นแปรงนะคะ <laughs> อธิบายไม่ถูก เป็น børste håret นะคะ ข้อ 11 Ingrid lakker neglene.
Ingrid lakker neglene. อิงรีเนี่ยกำลังทาเล็บนะคะกำลังทา lakke แปลว่าการทา การทานะคะทาเล็บ <laughs> lakke ก็คือการเคลือบนะการเคลือบการทาเล็บนะคะ neglene ออกเสียงว่าในนะคะ neglene ก็คือ เล็บนะคะเล็บทุกเล็บค่ะ ประโยคที่12ประโยคสุดท้ายค่ะ Linda pynter seg. Linda pynter seg. ลินดาคือชื่อผู้หญิงนะคะลินดาเนี่ย กำลังแต่งตัวนะคะ pynter แปลว่าตกแต่งแต่งตัว pynter seg แปลว่าแต่งตัวของเธอเอง pynter seg นะคะ อันนี้ก็ Jeg pynter meg ฉันแต่งตัวของฉันเอง Linda pynter seg อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะ ประโยคนี้ Linda pynter seg แปลว่าลินดาเนี่ยกำลังแต่งตัวอยู่นะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสัปดาห์ที่ยาวๆเพราะว่ามีหลายคำที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ ดูแล้วมีข้อสงสัยก็อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆคนที่กำลังเรียนภาษานอร์สด้วยกันนะคะก็จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คลิปนี้อาจจะยาวก็อย่าลืมแบ่งดูเป็นช่วงๆเป็นเวลานะคะเพราะว่าคลิปนี้ก็คือเรียนทั้งสัปดาห์ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนขอให้สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะสวัสดีค่ะ